เดินตามนางงามด้วย ฝั่งนู้นครับ เป็นฝั่งลาวนะครับ ฝั่งแม่น้ำโขงโอ้ยครับ สามเหลี่ยมทองคำ เห็นไหมครับ
เปล่านะครับนะ
อ่า มันมีปากทางอยู่
เอามุมด้านโน้นเลือกเอาเลยนะครับนะเออกระปุกกระป๋องตะกร้าตะแกรงนะครับนะเลือกเอาเลยนะครับคุถังกะละมังครับ
นะครับ อ่าดูบรรยากาศก่อนได้ครับ
อย่างละสิบบาทสิบบาทแค่นั้นเองนะครับพี่น้องนะ
อันนี้ฝั่งแม่น้ำโขง
เออ
ฝั่งนู้นฝั่งลาวเหมือนกันนะครับดูปากน้ำ
ด้านนี้ก็เป็นเครื่องประดับประดารักสวยรักงามนะครับหรือว่าจะเป็นด้านอุปกรณ์เครื่องเขียนเครื่องเรียนคุณน้องคุณหนูนะครับก็ชุดละสิบบาทยี่สิบบาท
ทางนู้น นู่นครับแน่ มีทางน้ำมาบรรจบฝั่งลาวนะครับ
ถัดไปก็จะเป็นด้าน ประเภทครัวเรือนนะครับนี่ทำครัวเรือนนะครับนะ
มีเกาะอยู่ตรงกลาง ตรงนี้เป็น
ของใช้จิปาถะทั่วไปก็อย่างละสิบบาทยี่สิบบาทแค่นั้นนะพี่น้องเลือกกันเลยรีบเล่นกันไวๆนะครับนะเลือกก่อนได้ก่อนเลือกก่อนได้ก่อนเร็วๆเข้าทุกอย่างสิบบาทยี่สิบบาท
ท่าเรือนะครับ ท่าเรือขึ้นมา ไปเดี๋ยวเราไปดูครับ ถ้าเรามองดีๆก็เหมือนตลาดนัดบ้านเรา แต่ว่ามันจะมีในเรื่องของเอ่อพวกอาหารป่า พวกปลาแม่น้ำโขงนะครับ คนลาวก็จะขึ้นมาขายกัน อ่าบางทีเครื่องเงินก็มีนะ เครื่องเงินก็มีนะครับ เครื่องเงินก็มี
ปากว่ายังไม่เท่าตาเห็นพี่น้องนะสิบตาเห็นยังไม่เท่ามือคำนะครับนะ
เดี๋ยวพาชมของแปลก
จำมันดับใจยางมาได้
ไปครับไปไป
มาด้าน
เดี๋ยวยัง
ห้าสิบบาท
นี่ครับ อาหารลาว โอ้โหแหนแมงดา ปูสดสดหอย หอยไปทำอะไร เอาอะไรนะอยากได้นะปูอะนี่ครับ โอ้โหผึ้งหอยผม
เลือกเลยจ้าเลือกเลยจ้า
ปูแม่น้ำแล้วเนี่ย
อันนี้ปูแดง
เหรอ
ปูแดง อันนี้คือแม่ไข่เต็มท้องแซ่บค่ะปูนายังบ่แซ่บเท่าเลย
เอาไปทำอะไรอ่ะ เอาไปทำอะไรครับ ต้ม
ทำต้มก็ได้
นึ่งอย่างเงี้ยเหรอ
จีก็ได้นึ่งก็ได้ ไปทอดผัดผงกะหรี่ปูกะหรี่
โอ้เหรอ เหรอ
อร่อยหนึ่งใส่ร้อนเอ้ยแซ่บหมด
เออแต่ว่า
แซ่บหมด อันนี้คือแซ่บที่สุดในโลก
เออ
แซ่บเด้มันไม่ค่าตัวอะไรไอ้แซ่บ
เออ
หอยบ่แม่นบ่เอาเกาลัด
นี่มากระบอกครับ เอาไปคั่วไหมเนี่ย เอ๊ะป้าบุญชอบเนี่ยตะบุญแกชอบ โอ้หอยเหยแตงผักกระบอกผักกระบอกนี่นี่นี่ครับ โอ้โห สมุนไพรก็มีครับ นี่นี่นี่โอ้โห พวกนี้พระเครื่องพระเครื่อง ผมเคยมา ผมจะดูพวกเขี้ยวนะครับ แต่ต้องดูให้ดีนะ มันมีเขี้ยวปลอมนะครับ พวกเขี้ยวหมูเขี้ยวอะไรพวกเนี้ย ส่วนใหญ่จะเจอของปลอม ต้องดูให้เป็นนะครับ โอ้ยเงินลาง
เอาติ๊กเบิ่งก็ได้นี่มาติ๊กเบิ่งแบบจักโล
อันนี้คือเงินรางครับ เงินราง เงินราง เงินหาง เงินท้องปิง เงินของแท้ปะเนี่ย เงินโบราณแท้ปะเนี่ย เหรอ เงินรางครับ นี่เงินราง มีตอก มีตอก ตรงนี้เป็นเงินผสม เออ เดินไปก่อน เดินไปก่อน
กระเป๋าสตางค์นะครับทรัพย์สินมีค่าเราสะพายด้านหน้านะครับ ก็ยังมองเห็นพี่น้องที่บางคนสะพายด้านหลังอยู่ นะครับ แน่นอนครับกลุ่มมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาแน่นอน
อืม ก็ต้องดูเป็นนะต้องบอกว่าต้อง
ที่ว่ามันจะได้โอกาสไหม
<chuckles> ต้องบอกว่าต้องดูเป็น
นะ เพราะงานไหลเรือไฟคนก็เยอะพวกนี้เข้ามาอยู่แล้ว วันนี้มันจะมาเอาโบนัสก่อนกินรางก่อน
เขี้ยว เขี้ยวเสือ แต่ว่าเป็นเรซิน
ระมัดระวังตัวเองนะครับ
อันนี้เขี้ยวอะไรครับ
พวกนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับมันมาเป็นกลุ่ม
เขี้ยวหมูป่า
รุมล้อมเบียดเสียดเราเยอะๆนั่นแหละมันมีเป้าหมาย
เขี้ยวหมูป่า ขายยังไงครับเนี่ย ฮะ
อันร้อยนี้พันสอง
โอ้ คู่ละพันสอง อันนี้พันห้า อืม หลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงิน เออ มี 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 มีอะไรแปลกๆ ใครชอบแนวนี้บ้างครับนี่ ใครชอบแนวนี้บ้าง มีดก็มี ทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับ เดี๋ยวนี้ก็ต้องหาเหรียญ พระธาตุช่วยไทย อ่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับ เดี๋ยวมาใหม่ เห็นไหม เนี่ยของลาว คนลาวนะครับ เมื่อสักครู่นี้ที่ขายอยู่เขาพูดยังไม่ชัดเลย โอ้โห เยอะมากนะครับ คนที่ชอบทำกินทำกับข้าวทำอาหารลาวๆนะ ต้องบอกว่าสุดยอดเลย สุดยอดมาก โอ้โห นี่เห็ด เจอหรือยัง เจอหรือยัง โอ้ เนื้อแมงดา
ถามหาแล้วแมงดาไม่ใช่หน้านี้
นี่
ยายบอก
เขียด เขียดเหรอ เอาบ่
เขียดแห้ง
เฮ้ย รถด่วนไปนึ่งไหม
บ
เนี่ย
่
ไปดิ
สิกินเป็นเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ไป ไปคั่วไง ติ๊ก เอาอ่ะ ไปคั่ว เนี่ย
กินบ่เป็น
คั่วเค็มไง เอาว่า ไม่มีเหรอ
ไปเฮ็ดจั่งใด
วันนี้เราตามหา เราเป้าหมายผมมาตามหาแมงดานะครับ แต่เขาบอกว่า ไม่มีหน้านี้ โห รังต่อ รังต่อยาย รังต่อ ไม่มีแมงดาบ้างเหรอครับ แล้วหน้านี้มันไม่มีหรือว่าไง เหรอ พอดีเขาแม่แม่เขาให้มาหาซื้อแมงดา เหรอ มันจะไป มันจะไปกินเหมือนกันที่ไหนล่ะจิโร่
ปลาทูปลาซิวเข่าหันเอาแม่ยัง
บอเยอะมาก เยอะมากนะครับ ทำอะไรกินดีเนาะ <laughs>
อ่ามันคือตั้งกลางครับแท้
<laughs>
วนเอาไป
อ้าวอ้าว โดนโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน <laughs> ตมครับตม วางของเกะกะเส้นทางเท้านะครับ โอ้โห สวัสดีครับ เข้ามารับชมกันได้นะครับหนึ่งท่านหนึ่งท่านนี่เห็นไหมมันจะมีพวกของลาวแต่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมดู ไม่ไม่แท้นะ ใครชอบ ใครชอบแบบนี้ก็ มาเที่ยวนครพนมครับที่เที่ยวเยอะครับแหล่งประวัติศาสตร์นี่ใครชอบพวกอาหารการกินลาวๆก็เยอะแยะเลย นะครับ ผมมาแรกๆเมื่อก่อนนี้จะมีพวกเนื้อเก้งเนื้ออะไรแต่ว่าโดนโดนจับบ่อยครับ เดี๋ยวต้องไปดูท้ายๆจะมีอยู่นะครับอาจจะมีพวกกระรอกพวกบ่างพวกเนี้ยนะ นะครับจะมีอยู่ แอบแต่เสียดายครับเป้าหมายผมจะมาซื้อ หาแมงดา นะครับ แมงดาไม่มีซะงั้น ปลาเยอะมากครับเป็นปลาน้ำโขงนะครับเนี่ยใคร รักสุขภาพนะครับพวกกินปลาก็ เรียนเชิญได้เลยนะแถวนี้นะโอ้โหเห็นไหม ปลาไหล ปลาไหล แม่จริง หอยขมนี่ผมก็ชอบนะหอยขม
สิบก็ได้ เออเอาไปอันนั้น
ไป นี่ครับเขาจะขึ้นมาตรงนี้ นี่คือด่านอ๋อนี่มีหน่วยปฐมพยาบาลด้วยครับ นี่เขาจะขึ้นมาตรงนี้ ครับตลาดเท่าเทนนี่ครับตลาดเท่าเทนตลาดลาวเห็นไหมครับนี่มา มีทั้งทหารตำรวจนะครับเพราะว่ามันมีมิจฉาชีพนะครับมีมิจฉาชีพด้วยอะไรด้วยนะครับ ไกลๆเลย ไป เดี๋ยวผมจะพาเดินไปยังไม่สุดยังไม่สุด แถวเนี้ยผม จะมาหาพวกเขี้ยวเหมือนกันนะครับ แต่เขาขายแพงแต่จริงเขี้ยวเมื่อสักครู่กี้นี้มันไม่ใช่เขี้ยวแท้นะ เขี้ยวหมูก็ไม่ใช่นะครับ เขี้ยวเสือก็ยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย โอ้แมลงเยอะมากเลยเนี่ยใครชอบแนวแมลงครับ แมงจีรอแมงจีรอ ครับ ปู ปูแดง เนี่ยผักหวาย หวายไปแกงได้เลย นะครับ โอ้ ซื้อหอมกระเทียมไปดีกว่า
สองร้อย
กระเทียมหอมกระเทียมที่นี่ถูก หรือเราจะซื้อถั่วไปต้ม
หัวไหมคะ
ขายไงครับเนี่ย
สี่สิบค่ะ ร้อยหนึ่งค่ะ สามโลค่ะ อันนี้
อ่ะเดี๋ยวเดินสุดทางครับขี้เกียจหิ้ว ไปก่อนไปก่อน
ได้มาอยู่ในดงลึกมาก ค่ะนั่นแหละ
อืม
แต่พ่อแต่แม่มากินเลยตรงไหนเอา
ปลาเนื้ออ่อนนี่ก็ชอบนะอยากกินปลาเนื้ออ่อนทอดอืม น้ำจิ้มเด็ดๆนะอือหือ ทับทิมโอ้ นี่ไงนี่ไง นี่เขาเลือกอยู่เลือกอยู่ หมูป่าหรือเปล่า
อาเบียร์รับผิดชอบ
เห็นไหมเห็นไหม คึกคักน่าดูคึกคักน่าดู คึกคักน่าดูครับเนี่ยโอ้โห โอ้ย ดูปลา ตัวเบลเลอร์เลยวะ ปลาเนื้ออ่อน อือหือ
อ่าเด้อจ้า
เห็ดก็มีครับหมูเห็ด เม็ดกระบอกยี่สิบบาทกระเทียมโลละหกสิบ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับวันนี้มาชมตลาดลาวนะครับอ่ามาชมตลาดลาว สุดยอดสุดยอดนะครับสุดยอด นี่ ใครชอบแนวจีไส้อั่วก็มี แต่ที่ตามหาคือแมงดานะครับ จะซื้อแมงดาให้แม่ <chuckles> ไม่มี อืม เม็ดกระบอกหอยโข่งนี่เยอะมาก แล้วก็นี่ครับ ข้าวจี่ร้อนๆ ผมก็ไม่ค่อยถนัดนะครับ พวกอาหารอีสานแต่กินได้ โอ้โห เห็นไหม เนี่ย คุณดูคนฝั่งประเทศลาวทั้งนั้นครับ ขายอยู่นะครับ ทั้งนั้นเลยนะ เขาขึ้นมาขายของครับ เสร็จเขาก็กลับ โอ้ รังต่อ รังแตน รังต่อเยอะนะ ปู ปลาเนื้ออ่อน โอ้ โอเคนะครับ อ่า เจอแผงพระแล้ว เรามาเขี่ยกองประคองชีพ โอ้ เป็นถาดเลย
สองอันสองเหรียญนี่พอเอาร้อยห้าสิบลดให้เลย ซื้อไว้แจกเพื่อนแจกลูกแจกหลานได้นะวันปีใหม่สงกรานต์แจกเขาเอาไปแจก ให้หลวงพ่อลงขนาดได้ครุฑพญาครุฑ ครับสองเหรียญร้อยห้าสิบผมให้เลยสองแพ็ค ลดให้หมด
เรามาเคลียร์ เรามาเคลียร์กองกันดีไหม
เดี๋ยวหาไม่ได้ครับข้างนอกเหรียญละร้อยนะครับบางพูดดีเขียนร้อยห้าสิบ ต่อเหรียญนะแต่แต่ไม่มีตัวนี้นะไม่มีเงานะ
หลวงพ่อเงิน <chuckles> นะครับ
ผมให้เลย สองเหรียญคู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
วันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับ เราก็ต้องดูเอานะครับ ใครดูเป็นดูอะไรเป็นก็มาหาเอานะครับ
ได้ฮะเลือกได้ครับได้โอเคนี่ตาแผ่นดินโอเค ลดให้หมด เลือกเลยผมลดให้ แบงค์บงแบงค์บาทเลือก
ใครชอบองค์ไหน ใครชอบองค์ไหน
ผมให้นะพิเศษนะผมให้นะสามใบร้อยเอาไหมโอเคมีโอเคเอา ถ้าอะไรไม่มีบอกผมลดให้หมด นี่อันนี้ พันอะไรห้าสิบพันอะไร น่าเอาไว้อยู่ เลือกเลยครับองห้าสิบบาทครับสามองร้อยครับเลือกเลย
อืม
เราขายราคาแบ่งปันครับไม่ไม่หวังจะร่ำจะรวยแบ่งปันกันข้างนอกเนี่ยบางคนก็พามาซื้อผมไปขายนะ ไปละร้อยสองร้อย หน้าไว้เนี่ยเดี๋ยวลดนะครับไม่ต้องห่วงลดให้หน้าเอาไว้เนี่ย อันนี้ผมเอาสองห้าเหมือนกัน สองห้าลดให้หมดนะ ไม่ต้องห่วง ไม่ผิดหวังครับผมลดให้หมด <coughs> โอเคนะ โทษนะครับ โอเค สองห้า
อืม
สองถ้วน สองห้าสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อขายแบงค์ขายแบงค์ด้วย
สี่ร้อยหกร้อยห้าสิบสี่ร้อยห้าสิบ
อ่ะ
ห้าหก สี่ร้อยห้า
โอเคนะครับ ก็ชมบรรยากาศประมาณนี้นะครับ
อ่าจะมาซื้อเตอ จ้าซื้อ
ก็สนุกสนานดีนะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาครับ จะมีวันจันทร์กับวันพฤหัสนะ วันจันทร์กับวันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวผมจะหาซื้อของติดไม้ติดมือกลับบ้านบ้างนะครับ ขอให้ท่านโชคดีครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ชมไหลเรือไฟกันนะครับ